สวัสดีครับทุกท่านไทอุดรมาแล้วเด้อไป จัดต่อแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งไปพร้อมเลย วัดเลยรถเก้าเส้นรถตามมันละ รถเก้าเส้นเลย
น่าเสีย
พอพอพอ คิดมือ
ขัดกันเด้อเพราะว่ามัน
นี่
เลอะมันจะไม่สะอาด
เลย
พี่ต้องเช็ดฝุ่นออกก่อน
พอนี่พอต้องปิด มันต้องเส้นเอาเรา วัดเส้นเอาเลยจับมือพอ ลูกขึ้นเราตัวมันตีสองมัน ตัดนี่ สี่สี่ พอเลยเป็นตัวทางหู หกสี่ หกสี่สี่ หกสี่ หกสี่สี่
ต่อสองครับ ต่อสองพ่อ
จอด้านไหนเลยจอตะต้องว่างเด้อ
มามามันตีเข้าแล้วเว้ย ตีเข้าตีเข้า มันตีเต้มันนะทั้งเมืองไทยอ่ะ
ตอนนี้เรามาจัดโซนครัวเราเด้อ
ยังไง ดอกจอแม่ดอกจอแม่ กระแทกมากระแทกขึ้นมากระแทกขึ้นมา มากระแทกขึ้นมา
เดี๋ยวเดี๋ยวจอก่อน
หาไอ้ขึ้นมา ยืนมาสองนิ้วเด้อ
นี่อันนี้พี่เพชรทำความสะอาดตู้ฟิตอยู่เด้อนี่ เห็นไหม เราจะเอาไว้ฟิตของสดเรา ส่วนด้านนี้ก็ชั้น เห็นไหม ชั้นก็โซนครัวจะอยู่ประมาณนี้ ส่วนด้านนี้ก็มองเข้ามา ก็จะเห็นเป็นโซนครัวเราเห็นไหม ตรงฝั่ง ฝั่งนี้พี่เพชรจะเอาไว้ตั้งโต๊ะตั้งโต๊ะ มันมีโต๊ะอีกชุดหนึ่งตั้งไว้ข้างใน เอาไว้นั่ง ทานข้าวกัน เผื่อ
ขอลงมาหัว
นี่นี่โต๊ะไม้นี่จะเอามาไว้ตรงนี้เห็นไหม โต๊ะไม้ชุดหนึ่งมันมีชุดหนึ่งมาจากโน่น ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนครัว
อ้าว
อ้าวฝนลงเม็ด
ว่าได้บาท
ฝนลงเม็ดฝนลงเม็ด
ปิดฝาหน่อยปิดฝาเนี่ย
ฝนตกแล้ว
ปิดฝาลั่นนะฮัม
บ้านบ้าน
อืมฝนมาแล้วบัดนี้
งาน
ฝนอ่ะมืดตึ๊บมาเลย
ก็ลายหรือว่า
อย่าเฝ้าตกหลายเด้อ ตกยอมยอมเอากัน
ยอม
ฝนมาแล้ว
ผมลองเงินจ้างเอารถไม่ยอม
แมน
ตอนนี้พี่เพชรก็จัดการกับตู้เย็นเรียบร้อยแล้วทำความสะอาด ตู้เตอร์แล้วก็ชั้นเจนเตรียมจะเอาของมาใส่เด้อ ตอนนี้ก็ ขัดถูเช็ดทำความสะอาดไปก่อน ขอบคุณพี่ๆทุกท่านเด้อที่ดูคลิปดูโฆษณาพี่เพชรกับพี่นัทเด้อและเด็กๆของเรา สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้ว เจอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย